สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะเป็นการสอนลดเสียงรบกวนของเสียงที่เราอัดมานะครับด้วย Adobe Audition ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวของ Adobe Audition นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ Adobe เนาะที่เรามี ซึ่งในตัวนี้นะครับจะใช้ในการตัดแต่งเสียงนั่นเองนะครับขั้นตอนแรกนะครับกดไปที่ Adobe Audition เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งให้เรานะครับไปที่ไฟล์ New นะครับแล้วก็กด Audio File ขึ้นมานะครับก็จะได้เป็นหน้าต่างอย่างนี้ขั้นแรกนะครับตั้งชื่อมาเลย ผมจะใช้เป็นคำว่า test file นะครับ เสร็จแล้วไปที่ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น สี่หมื่นแปดพัน audio ซึ่งอาจจะเป็นค่าเริ่มต้นของใครหลายๆคน แต่ channel นะครับ ปรับให้เป็นโมโนปึ๊ก แล้วก็กดเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ตึง อันนี้เป็นการสร้างไฟล์นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีใครมีไฟล์ที่อัดมาแล้วนะครับ เราก็สามารถลากเข้าจากไฟล์ Explorer ได้เลยนะครับ ก็คือเปิดไปที่ไฟล์ที่เรานะครับมีแล้วก็ลากเข้ามาตรงนี้ มันก็จะขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะครับ เอาคราวนี้เอาเป็นว่าเราลองอัดเสียงนะครับ ถ้าเราจะอัดเสียงนะครับ ให้กดไปที่จุดแดงๆตรงนี้คือก็จะเป็นการอัดเสียงนะครับ ทุกคนสังเกต tab bar ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นคอเป็นตัวบอกระดับเสียงนะครับ ว่าเสียงเราเนี่ยมันดังมากไหม ซึ่งแนะนำให้รักษานะครับ ให้อยู่ที่ระดับสีเขียวถึงสีเหลือง แต่ไม่แนะนำให้เป็นสีแดงนะครับ ก็แปลว่าเสียงเราดังเกินไปเนาะ ก็จะเห็นแวบๆแบบถ้าเราตะโกนฮ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดง ซึ่งไม่ดี เอาเป็นว่าเราอัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดหยุดปึ๊ก ขึ้นมาหน้าสีขาวไม่ต้องตกใจนะครับ กดไปหนึ่งทีตรงไหนก็ได้โป๊ะจากนั้นนะครับ เราเนี่ยก็จะเห็นว่านี่คือ Control Wave นะครับ ก็คือจะเป็นคลื่นอันนี้มาให้เรา ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะครับในการลดเสียงรบกวนให้เรานะครับซูม ซูมไปที่จุดที่มันเงียบๆนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่สภาพแวดล้อมมันมีเสียงดังนะครับ ก็จะเห็นได้จากไอ้ตรงเนี้ย เราก็ทำการนี่เลยครับ ลากกดนะครับ กดจุดเริ่มต้นมา ลากนะครับ จนถึงจุดที่มันเริ่มมีเสียง เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Effect คลิกลงมานะครับ เห็นคำว่า Noise Reduction นะครับ กดเข้าไปแล้วไปที่ Capture Noise Print นะครับ หรือว่ากด Shift N ก็ได้ กดไปปุ๊บ ให้เรานะครับ กดไปตรงไหนก็ได้หนึ่งทีกึกมันก็จะหายไปใช่ไหมครับ กดไปที่ Effect ที่ กดไปที่ที่เดิมนะครับ ก็คือ Noise Reduction จะเห็นว่าตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับ แสดงว่าเราทำถูกต้อง เราก็จะเห็นไอตัวข้างล่างนะครับ กดเข้าไปเลยหนึ่งที ปึ๊ก มันก็จะเห็นอะไรมาให้เราไม่รู้เต็มไปหมด ไม่ต้องไปสนใจนะครับ กด apply ไปเลย แล้วนะครับ ก็จะเป็นการลดเสียงรบกวนลงได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเสียงมันดังเกินไปนะครับ เราจะแก้ไขอย่างไร เรามีอยู่ สอง กรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเสียงเนี่ยมันดังทั้งคลิปเลย ที่เราอัดมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มันดังหมดเลย ให้เรานะครับคลุมทั้งหมดโดย Ctrl A เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ตรงนี้บวกศูนย์เดซิเบลให้เรานะครับ ลบลงมา ก็คือถ้ามันดังเกินก็ลบครับผม สมมติว่าลบสักห้าแล้วกันครับ ลองกะดูแล้วก็ลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คว่าเสียงตัวเองเนี่ยมันอยู่ในระดับที่โอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็จบนะครับ แต่ถ้าหากมันเบาเกินไปอีกนะครับ ก็ให้พิมพ์เลขลงไปเลยครับ อย่างเช่น สอง ก็คือบวกขึ้นมาสองเดซิเบล กด enter ครับ ก็จะดังขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามันดังเฉพาะจุดนะครับ อย่างเช่นถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะครับ อันนี้คือคลิปไฟล์เสียงที่เราอัดมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยคือไอ้ตรงที่ผมตะโกนแล้วก็แหกปากเพื่อทดสอบให้ดูว่าสีแดงเป็นยังไงใช่ไหมครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปใส่ในคลิปนะครับ เราก็ต้องมาแก้ไขกันก่อน โดยเรานะครับก็จะทำการคลุมแค่บางส่วนนะครับ แล้วเราก็แก้ไขเหมือนเดิมเลย เช่นตรงนี้ก็ลบสักห้านะครับ ให้มันพอดีกับเสียงอื่นๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ เอาลดลงมาอีกหน่อยดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะโอเคแล้วก็จะเป็นการแหกปากที่มันไม่ดังจนเกินไป จากนั้นนะครับเราก็ Export ไปใช้งานได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในยุคที่มีการลดคนและการเลิกจ้างมากมาย แบบแผนที่เราเห็นกันจนเป็นปกติอีกแบบหนึ่งก็คือ การที่คนย้ายจากด้าน E ไปสู่ด้าน S ในยุคที่มีการลดคนและการเลิกจ้างมากมาย แบบแผนที่เราเห็นกันจนเป็นปกติอีกแบบหนึ่งก็คือ การที่คนย้ายจากด้าน E ไปสู่ด้าน S ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้โปรแกรม Adobe Audition สองพันยี่สิบสอง ในการลดเสียงรบกวนเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้บริเวณคอมเมนต์ได้เลยนะครับ จะพยายามไปตอบทุกคำถาม และถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดถูกใจ อยากรอดูคลิปต่อไปกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผม แค่เข้ามาดูก็ดีใจน้ำตาไหลแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ